ขั้นตอนการรับงานและให้บริการ ขั้นตอนแรกใส่ชื่อผู้ใช้งาน หลังจากนั้นใส่รหัสผ่านที่ใช้ พร้อมทั้งกดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ตั้งสถานะการรับงานให้เป็นออนไลน์อยู่เสมอ เมื่อมีงานเข้ามาใหม่ จะมี pop-up นะคะ เพื่อแจ้งเตือนขึ้นบนหน้าจอ แต่ถ้าเป็นออฟไลน์จะไม่สามารถรับงานได้ค่ะ เมื่อมีงานเข้ามาใหม่ สามารถตรวจสอบรายละเอียดงานได้ที่ปุ่มข้อมูล กดปุ่มดูแผนที่จะแสดงตำแหน่งของจุดหมาย กดปุ่มแสดงเส้นทางจะนำทางผู้ให้บริการไปสู่จุดหมาย ผ่านระบบนำทางของ Google Maps เมื่อตรวจสอบรายละเอียดครบหมดแล้ว สามารถกดปุ่มรับงานนี้ได้ในทันทีค่ะ หลังจากที่กดปุ่มรับงานแล้ว สามารถกดปุ่มติดต่อลูกค้า ระบบจะแสดงเบอร์โทรของลูกค้าที่ใช้ในการติดต่อด้วยนะ เมื่อเสร็จงานแล้ว ผู้ให้บริการจะต้องมากดปิดงานปัจจุบันก่อน จึงจะสามารถรับงานต่อไปได้ค่ะ